รัสเซียเพิ่งทดสอบขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์บูเรเวตนิก ขีปนาวุธนี้ถูกกล่าวว่ามีระยะยิงแทบไม่จำกัด และพลังการทำลายล้างมหาศาล วลาดิเมียร์ปูตินเรียกมันว่าไม่อาจถูกทำลายได้ ในขณะที่หัวหน้ากองทัพรัสเซียเรียกมันว่าเชอร์โนบิลบินได้ บนกระดาษมันคือหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก แต่ในความเป็นจริงมันคือหายนะอย่างแท้จริง การแสดงอำนาจที่ไร้ประโยชน์ โดยแทบไม่มีคุณค่าทางยุทธศาสตร์จริง และเต็มไปด้วยความล้มเหลวและโกลาหล เรื่องราวนี้คือประวัติทั้งหมดของขีปนาวุธ เก้า เอ็ม เจ็ดสามศูนย์ บูเรเวตนิก รวมถึงสิ่งที่ปูตินไม่อยากให้ใครรู้ แม้ว่ามันเพิ่งผ่านการทดสอบการบินระยะไกลครั้งแรกสำเร็จ แต่โครงการบูเรเวตนิก หรือที่ NATO เรียกว่า Skyfall นั้น มีการพัฒนามานานหลายทศวรรษแล้ว ศาสตราจารย์มาร์ก กาเลโอตี นักวิเคราะห์ด้านรัสเซีย และนักวิจัยจากสถาบัน Royal United Services Institute เชื่อว่าโครงการนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียต โดยกล่าวว่าระบบใหม่ๆเหล่านี้มีต้นกำเนิดมาจากยุคโซเวียต ถูกนำออกมาปัดฝุ่น และได้รับเงินทุนสนับสนุนใหม่ ในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกาเตรียมถอนตัวจากสนธิสัญญาป้องกันขีปนาวุธ หรือ Anti-Ballistic Missile Treaty และเป็นเพียงปีที่สองของการปกครองของปูติน รัสเซียได้ตัดสินใจฟื้นฟูโครงการเก่าหลายสิบปีนี้อีกครั้ง โดยสร้างพื้นฐานจากเทคโนโลยีสมัยโซเวียต และเริ่มพัฒนาขีปนาวุธชนิดใหม่ คือขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์ ที่สามารถเจาะระบบป้องกันขีปนาวุธใดๆได้ และเดินทางไกลมหาศาล เพื่อโจมตีเป้าหมายได้ทุกแห่งทั่วโลก ในทางทฤษฎี มันฟังดูเข้าใจได้ว่าทำไมรัสเซียถึงอยากสร้างอาวุธประเภทนี้ ขีปนาวุธทั่วไปที่ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิง จะมีข้อจำกัดในด้านระยะทางและเวลาในการบิน ขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อเพลิงที่บรรทุกได้ แต่บูเรเวตนิกนั้นแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง แม้ว่ารายละเอียดภายในจะไม่เปิดเผยอย่างชัดเจน แต่ทราบกันว่ามันขับเคลื่อนด้วยเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์และเครื่องยนต์รามเจ็ด หลักการทำงานของมันง่ายในเชิงทฤษฎี อากาศถูกดูดเข้าไปในช่องรับอากาศของเครื่องยนต์ และถูกให้ความร้อนด้วยพลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ อากาศที่ร้อนจะขยายตัวด้วยความเร็วสูง และพ่นออกทางหัวฉีดท้ายเครื่องยนต์ ทำให้เกิดแรงขับให้ขีปนาวุธบินต่อไป ด้วยระบบเช่นนี้ ขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์สามารถบินได้ไกลกว่า และนานกว่าขีปนาวุธทั่วไปอย่างมหาศาล มันสามารถปล่อยจากจุดหนึ่ง เดินทางข้ามโลก หลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศ และแม้กระทั่งบินวนอยู่บนท้องฟ้าเป็นเวลาหลายชั่วโมง ก่อนจะเข้าโจมตีเป้าหมายได้ หากทำได้ มันจะมอบศักยภาพทางการทหารที่ไม่เคยมีมาก่อน สามารถโจมตีศัตรูหรือเป้าหมายใด ๆ ทั่วโลกได้ทุกเมื่อ กลายเป็นเครื่องมือข่มขวัญในระดับสูงสุด โดยเฉพาะหากติดหัวรบนิวเคลียร์ แต่มีปัญหาใหญ่อยู่ข้อหนึ่ง สหรัฐอเมริกาเคยพยายามสร้างขีปนาวุธแบบนี้มาก่อนเมื่อเกือบ เจ็ดสิบ ปีก่อน และสุดท้ายก็ต้องยกเลิกโครงการ เพราะมันอันตรายและวุ่นวายเกินไป ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ กองทัพอากาศสหรัฐได้เริ่มศึกษาแนวคิดขีปนาวุธและเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ ภายใต้โครงการเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ Aircraft Nuclear Propulsion Project และได้มีการพัฒนาแนวคิดเครื่องยนต์รามเจ็ดนิวเคลียร์เป็นครั้งแรก ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยวิศวกรชั้นนำ แฟรงค์ อีโรม และเอลดอน แวนซัม ต่อมาคณะกรรมการพลังงานปรมาณูของสหรัฐ หรือ ยู เอส Atomic Energy Commission ก็เริ่มโครงการโปรเจกต์พลูโต เพื่อสร้างเครื่องยนต์รามเจ็ดนิวเคลียร์ต้นแบบจริง โครงการนี้ต้องสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ทั้งหมด รวมถึงอาคารที่มีผนังหนาถึง แปด ฟุต หน้าต่างเล็กหนาถึง สี่ ฟุต และที่หลบภัยพิเศษกรณีเกิดภัยพิบัติ ใช้งบประมาณราว หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ เทียบเท่าประมาณ สิบสอง ล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน ในที่สุดสหรัฐก็สร้างเครื่องยนต์ต้นแบบได้ สอง รุ่น คือ ทอรี สอง เอ ทดสอบปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง และ ทอรี สอง ซี ทดสอบปี หนึ่งเก้าหกสี่ ทั้งสองทดสอบได้ผลในระดับหนึ่ง แต่ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หนึ่งเก้าหกสี่ โครงการก็ถูกยกเลิกหลังดำเนินมา เจ็ด ปีครึ่ง เหตุผลหลักมี สาม ข้อ หนึ่ง เทคโนโลยีขีปนาวุธข้ามทวีปพัฒนาเร็วมาก จนทำให้ไม่จำเป็นต้องมีขีปนาวุธนิวเคลียร์อีกต่อไป สอง มีความกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง เพราะเครื่องยนต์แบบไม่ป้องกันรังสี จะปล่อยสารกัมมันตรังสีร้ายแรงอย่างซีเซียม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และไอโอดีน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด สู่ชั้นบรรยากาศ ทำให้เกิดมลพิษร้ายแรง สาม ความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุและปัญหาทางวิศวกรรมมีมากเกินไป สหรัฐก็เลยยกเลิกโครงการ และหันไปพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปที่ปลอดภัยและคุ้มค่ามากกว่าแทน หากรัสเซียได้เรียนรู้จากประสบการณ์นี้ พวกเขาคงรู้ว่าขีปนาวุธนิวเคลียร์แบบนี้ไม่สามารถใช้งานได้จริงและไม่คุ้มค่า แต่ปูตินกลับเลือกฟื้นโครงการนี้อีกครั้ง ซึ่งนำไปสู่โศกนาฏกรรมอย่างร้ายแรง ตั้งแต่เริ่มพัฒนาใหม่ ขีปนาวุธบูเรเวตนิกได้ล้มเหลวหลายครั้ง ครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด มันบินได้เพียง สอง นาที ก่อนตกลงในทะเลบาเรนต์ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า ขีปนาวุธหลายลูกสูญหาย ควบคุมไม่ได้ และปล่อยสารกัมมันตรังสีออกสู่สิ่งแวดล้อม แต่ปูตินกลับยังคงประกาศเปิดตัวมันอย่างภาคภูมิใจในปี สองพันสิบแปด โดยกล่าวว่ามันมีระยะยิงไม่จำกัด ไม่มีระบบป้องกันขีปนาวุธใดก็สกัดได้ มันคืออาวุธที่ไม่อาจถูกทำลายได้ ความจริงคือขณะนั้นขีปนาวุธยังล้มเหลวในการทดสอบเกือบทั้งหมด และในปี สองพันสิบเก้า ก็เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุด เมื่อมีการระเบิดที่สนามทดทางใกล้ทะเลสีขาว ทำให้วิศวกรเสียชีวิต ห้า คน และอีกหลายคนได้รับรังสีในระดับอันตราย เมืองเซเวโรโดวินส์ที่อยู่ห่างไปเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตร มีค่าระดับรังสีพุ่งสูงขึ้น แม้จะเกิดเหตุร้ายแรงเช่นนั้น ปูตินก็ยังไม่ยอมยกเลิกโครงการ เขากล่าวกับครอบครัวผู้เสียชีวิตว่า เราจะพัฒนาอาวุธนี้ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดปูตินประกาศว่าการทดสอบระยะไกลล่าสุดของบูเรเวตนิกประสบความสำเร็จ โดยบินได้กว่า หมื่นสี่พัน กิโลเมตรผ่านเขตอาร์กติก พร้อมกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า นี่คืออาวุธที่ไม่มีใครในโลกมี แต่ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกกลับมองว่านี่คือความบ้าคลั่งแบบแฟรงเกนสไตน์ เป็นอาวุธที่ทั้งไร้ประโยชน์และอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในเขตอาร์กติกที่เปราะบาง แม้กระทั่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็กล่าวตอบโต้เรื่องนี้ว่า เราไม่กลัวหรอก เรามีเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกอยู่ใกล้พวกเขาแล้ว ปูตินควรจะจบสงคราม แทนที่จะทดสอบขีปนาวุธพวกนี้ คำพูดของทรัมป์สะท้อนให้เห็นชัดว่า รัสเซียกำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์แห่งอำนาจ แต่กลับยิ่งเผยให้เห็นถึงความสิ้นหวังและอ่อนแอของตนเอง ในขณะที่รัสเซียยังคงล้มเหลวในสนามบูยูเครน การโอ้อวดขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์จึงดูเหมือนเป็นเพียงความทะนงของผู้นำที่หลงอำนาจ และยิ่งทำให้โลกเห็นว่าปูตินในตอนนี้ไม่ได้แข็งแกร่งเลย แต่กลับอ่อนแอที่สุดเท่าที่เคยมีมา